รกมากเลยนะคะเพื่อนๆ อุ้ย ไมยราบก็เยอะมาก โอ้ my god อุ้ย เพื่อนๆดูสิคะ ไมยราบเยอะมาก อุ้ยตายแล้ว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ทรายก็จะพาเพื่อนๆมาดูต้นผักหวานนะคะ เพราะว่ามีเพื่อน ก็หลายคนทักท้วงมาว่าเมื่อไหร่จะได้เห็นผักหวานอีก เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ 1 ปีกว่าค่ะ ก็ปลูกในเดือน สิงหา พฤษภานะคะ ในช่วงนั้นกว่าจะข้ามปีมาได้ก็ต้องใช้เวลาเยอะเหมือนกัน เพราะว่าการปลูกผักหวานนั้นก็ต้องมีน้ำสำรองแบบนี้นะคะ ก็มีการขุดสระแล้วก็จะมีการ เพื่อนๆเห็นไหมคะที่วางน้ำเพื่อที่จะดูดขึ้นไปแล้วก็ปล่อยน้ำลงมานะคะ ตอนนี้ต้นผักหวานของเราเป็นอย่างไรเดี๋ยวก็จะไปดูกันนะคะว่าต้นใหญ่ขนาดไหนแล้ว แต่ว่าที่เห็นก็ พี่เลี้ยงสูงมากเลยนะคะเพื่อนๆต้นสูงเต็มไปหมดเลยนะคะ และก็สแลนที่เคย บังไว้เมื่อปีที่แล้วตอนนี้ก็เอาออกหมดแล้วนะคะ เพราะว่าต้นพี่เลี้ยงโตแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะไปดูใกล้ๆนะคะว่า เป็นอย่างไรโตขนาดไหนแล้ว ทรายก็ไม่ได้ลงคลิปนี้นานแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้ทรายก็ แวะมาถ่ายเพราะว่าอยู่หลังบ้านการปลูกของหลานชายนะคะ เขาเป็นตำรวจ เขาก็ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นัก แต่ว่า ต้นผักหวานก็ถือว่ารอดเยอะนะคะเพื่อนๆปีที่แล้ว อันนี้ก็น่า
สำหรับภาพนี้ก็เป็นภาพเก่าที่ทรายได้ลงคลิปไปแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นความชัดเจน การเติบโตของต้น ผักหวานแล้วก็พี่เลี้ยงว่ามีการเจริญเติบโตมากแค่ไหนในระยะ 1 ปีนะคะ แต่ก่อนก็ปลูกใหม่ๆก็จะมีสภาพเป็นแบบนี้ พี่เลี้ยงก็จะต้นเล็กๆ และตอนนี้ก็มีความเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ก่อนก็จะใช้สแลนในการบัง แต่ตอนนี้เมื่อวานน้อง ชายหลานชายก็ได้เอาสแลนออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความแตกต่างค่ะ
จะเป็นปลูกใหม่นะคะ ก็ประมาณไม่ถึงปีตอนนี้ก็สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆปีที่แล้วก็ยังเล็กๆอยู่เลยนะคะ ต้นนี้ก็เป็นการปลูกกิ่งนะคะเพื่อนๆเพื่อนดูสิคะตอนนี้ก็สูงมากแล้วนะคะเพื่อนๆสูงมากเลย สูงเกือบ 4 เมตรนะคะเพื่อนๆต้นดอกแค เป็นป่าแล้วนะคะเพราะว่าเห็นหลานบอกว่า ปีหน้าสงสัยจะต้องตัดออกเพราะว่ามันสูงมาก นี่ค่ะเพื่อนๆ ประมาณ1 ปีกว่านะคะสวยมากค่ะ ผ่านฤดูแล้งมาได้ก็ถือว่ารอดแล้วนะคะเพื่อนๆสวยมากใบก็ใหญ่ด้วยสีก็เข้ม ก็ การดูแลก็ของหลานก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นักนะคะแต่ว่า ต้นผักหวานก็รอดเกือบทุกต้นเลยต้นก็ใหญ่ด้วยค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆปีที่แล้วไม่มีใบขนาดนี้นะคะ ตอนนี้สแลนที่เคยอยู่ข้างบนก็เอาออกหมดแล้ว เพราะว่าต้นผักหวานพี่เลี้ยงก็เติบโตแล้วค่ะ ตอนนี้ก็กำลังผลิใบนะคะเพื่อนๆ1 ปี 2 เดือนนะคะ สวยมากค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นช่วงที่ฤดูฝน กว่าจะผ่านมาได้ก็ต้องอาศัยสระน้ำในการรดน้ำเพราะไม่มีน้ำแห้งแล้งมากเลยนะคะปีที่ผ่านมาและปีนี้ก็แห้งแล้งเหมือนกัน นี่ต้นนี้ค่ะ ดูลำต้นก็แข็งแรงนะคะ ปีที่แล้วสำหรับต้นผักหวานต้น มะขามเทศก็โตแล้วก็สูงมากก็ต้องเอาสแลนออกเพราะว่ามันดันสแลนขึ้นไปนะคะแล้วในการปลูกผักหวานนั้น ก็จะมีการ ปลูก เพาะเมล็ดตามด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะก็นี้ต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่เพาะเอาไว้เพราะว่าอนาคตต้นที่ เป็นต้นกิ่งชำก็จะอายุไม่ยืนใช่ไหมคะถ้าการเพาะเมล็ด เป็นการปลูกที่ยั่งยืนเช่นกัน ทุกต้นที่ชำก็ ที่ปลูกก็จะมีการ นี่ค่ะเพื่อนๆเมล็ดก็จะมีการปลูกตามเสริมไปด้วย ถ้าต้นที่เราปลูกแล้วตายก็จะมีต้นจริงขึ้นมาแทนค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆบางต้นก็ยังสภาพเท่าเดิมแต่บางต้นก็ ใบขึ้นมาสวยดีค่ะ นี่ค่ะส่วนที่อยู่ในตะกร้านี้ก็เป็นการเพาะเมล็ดนะคะเพื่อที่จะ ชดเชยในอนาคตสำหรับต้นที่ เป็นกิ่งตอนก็จะต้องตายเพาะเมล็ดจริงเพื่อที่จะเสริมในอนาคตนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ก็รอดเกือบทุกต้น แต่การเจริญเติบโตก็ถือว่าดีมาก ที่อยู่ในตะกร้าก็คือการเพาะเมล็ดในช่วงที่ ก่อนฤดูฝนนะคะ ใบสวยมากเลย สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ ทุกต้นก็จะมีการเพาะเมล็ดตามนะคะ ทรายก็ได้อัปเดตต้นผักหวานนะคะเพื่อนๆ ก็มีเพื่อนหลายคนบอกว่าเมื่อไหร่จะได้เห็นต้นผักหวาน วันนี้ทรายก็ลุยไปหลังบ้านนะคะ ต้นผักหวานนี้ก็มีอายุประมาณ1 ปี 2 เดือนนะคะทรายก็ได้ลงคลิปไปแล้ว2คลิปวิธีการปลูกและการเพาะด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจก็สามารถย้อนไปดูได้ และคนที่สนใจก็จะได้เตรียมพร้อมสำหรับการปลูกผักหวานด้วย ว่ามีปัจจัยอะไรบ้างในการที่จะปลูกต้นผักหวานนั้นสำหรับตะกร้านั้นก็ไว้สำหรับการเพาะ ต้นผักหวานนะคะเพื่อนๆ เราจะต้องคลุมเพราะว่ากลัว จิ้งหรีดหรือแมลงมากัดกินใบ ต้นอ่อนของผักหวานที่กำลังเจริญเติบโตนะคะ เมื่อมีต้นที่ตอนออกมาเราก็สามารถเพาะเมล็ดพันธุ์ตามมาด้วย อนาคตก็เผื่อที่จะต้น ผักหวานของเราสำหรับกิ่งตอนนั้นก็อายุไม่ยืนเราก็สามารถเพาะ เมล็ดขึ้นมาใหม่ รองรับในอนาคตได้นะคะเพื่อนๆ ต้นผักหวานนั้นก็สมบูรณ์และใบก็สวยงามมากนะคะเพื่อนๆก็มีบางคนมาเยี่ยมชมต้นผักหวานเช่นกัน ซึ่งอยู่หลังบ้านของทรายเองนะคะเพื่อนๆต้นใหญ่ดีนะคะ ถ้าเราปลูกเจริญเติบโตแล้ว อนาคตเราก็มีแต่เก็บขาย สบายๆเลยนะคะเพื่อนๆปลูกได้ก็ดีเหมือนกันนะคะ การปลูกแรกๆก็จะยากนิดหนึ่ง เมื่อผักหวานโตเราก็สามารถเก็บผลผลิตได้ วันนี้ทรายก็ได้อัปเดตเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็ไปดูว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวทรายก็จะถ่ายไว้ให้เพื่อนๆได้ดูด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ไปดูต้นผักหวานนะคะ เพราะว่าทรายก็ได้ถ่ายไว้ เยอะเหมือนกันนะคะเผื่อเป็นแนวทางด้วย ขอบคุณสำหรับการ